สวัสดีครับพบกับเจมส์อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเจมส์สิพาไปเบิ่งนะครับรถ ที่เฮ็ดแล้วนะครับ ว่าเฮ็ดตัวใดไปแน่นะครับเฮ็ดหม้องใดไปแน่นะครับ แล้วก็สิลองเดินเครื่องเบิ่งนะครับทดสอบเบิ่งว่าระบบสิเป็นจั่งใด ไปเบิ่งเลยครับ ครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถของลูกค้าจังหวัดอุดรนะครับ ที่มาจองไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อ่าที่เฮ็ดให้ลูกค้าไปใหม่ก็คือเฮ็ดสีนะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็เก็บอุปกรณ์นิดนึงนะครับก็คือใส่นิ้วให้ใหม่นะครับ นี่นะครับ นิ้วสปริงเป็นสแตนเลสนะครับ ออเกอร์นี่เป็นของเดิมมานำเจ้าของเก่านะครับ แล้วก็เปลี่ยน หัว จรวดให้นะครับ สองโตนะครับ หัวจรวดมันหักนะครับ ตัวเก่า รอบๆคันนะครับ ข้างนะครับ เปลี่ยนใหม่ สติกเกอร์ติดให้ใหม่นะครับ ฝาครอบข้างหลังนะครับ ส่วนบนนะครับ เปลี่ยนใหม่ ฝาครอบด้านข้างนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ อันรถคันนี้นะครับ เป็นรถ สภาพแบบนี้มาจากลูกค้าเก่านะครับ แต่ว่าเราก็มาเก็บหลายเติบนะครับ ครับผมอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ก็คือแผ่นอะคริลิกตัวด้านหน้านี้นะครับ ตัวนี้อันเดิมมานะครับ มันแตกนะครับ ก็เลยเปลี่ยนนะครับ มันเยิ้มนะครับ ก็คือโอลิงนะครับ เป็นโอลิงตัวเล็กๆนะครับ ที่มันเสื่อมสภาพนะครับ อันนี้ผมก็ทำการเก็บให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับบ่เยิ้มครับ ครับผมนะครับ
มอไซค์รถ
มื้อนี้นะครับ ลูกค้าจาก
เต็มหมด
อุดรนะครับว่าเพิ่นมาจองรถไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วล่ะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมาเบิ่งผลงานนะครับ
ทั้งสามหมอ
แล้วเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกพ่อกันว่าเป็นจั่งใดนะครับ ครับผมนะครับนี่อยู่กับพ่อนะครับสวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับ
ครับเป็นไงนะครับ
อืม
ไอจากผลงานที่เฮ็ดออกมา
จากผลงานนี่ว่ามันจังซี่แล้วล่ะ <laughs> เยี่ยมอืม
ความรู้สึกนะครับจาก
ตามเบิ่งมันก็ว่ามันเบ้อ
ครับ
บ่มีหม่องตีหม่องเหี้ยแล้วล่ะ
ครับ
ใครสนใจก็เออ
ตีใดก็ ตีบังใดเพิ่นก็เฮ็ดให้อยู่
เออ
อืม
จากไอ
ลูกค้าเฮาก็
จากที่แบบว่ามาเบิ่งสภาพนะครับ ที่เป็น
อืม
แห้งๆนะครับเดิมๆที่บ่ได้เฮ็ดอิหยังนะครับมื้อนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับพ่อเพิ่นก็ถูกใจนะครับ
อืม ถูกใจแล้ว
พอใจนะครับ
อืม
<laughs> มีหม้องติบ่พ่อหม้องติหม้องนู่นนี่นั่น
บ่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 มีแล้วล่ะหม่องตีนั่น
ติให้แหน่ผมจั่งสิได้เอาไปปรับปรุงนะครับ
เออ โอ้จักสิตีอิหยังเนาะมันบ่มีหม่องตีเนาะ
ครับ
อืมกดไลค์ให้แล้วล่ะ
เอาเดี๋ยว
เออ
จังไดก็เลย
อืมสภาพใหม่ๆนั่นนะเดิมๆ
ครับเดี๋ยว ครับ
สังเกตว่าก้นคืองาม คือจังรถใหม่
เออ
นี่คือฝีมือการพัฒนาของสร้างใหม่เพิ่น
ครับผม
อ่า
เออเพิ่นพัฒนามาใหม่
ครับ
ให้รูปลักษณ์มันเบิ่งดีนะครับตอนแรกๆมันสิเบิ่งแบบขี้เหร่ในจักหน่อยแต่ในรูปลักษณ์มันเบิ่งแล้ว
โอ้ครับผม ครับ
ลักษณะการทำของสร้างก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่
อ่าผ่าน
ครับผม
นะครับผ่าน
อ่า
เออเป็น
ไป
ถ้าจะติดแอร์พร้อมแล้วอ่า
เรื่อยๆเนาะ
อืม
ไอคิวของสร้างเพิ่นรวดเร็วทันใจดี
ฮะ อืม
ครับ
ตีหม้องใดเพิ่นก็เออปรับปรุงพัฒนาให้
อันนี้คือ
ถูกใจลูกค้าพุ่นละ
รถคันนี้นะครับที่เป็นสภาพแบบนี้คือพร้อมเกี่ยวแล้วนะครับ เอาลงไปเกี่ยวแล้ว ทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเกี่ยวได้นะครับพ่อก็เห็นแล้วว่าเกี่ยวได้นะพ่อเนาะ
อ่า ครับเห็นแล้วได้ลองแล้ว
ไฟก็สุดยอด
ครับ
อ่า
เลยไฟสุดยอดเลยไฟ
ตู้อิหยังก็ดีก็เคียงก็บ่เยิ้มบ่หยังก็
มากหลาย
ครับ
เก็บรายละเอียดให้ห่วย
ใกล้ใกล้ครบแล้วเนาะครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นละไป อ่า
ใกล้สิครบแล้ว
อืม
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่ไก่นะครับได้เพิ่นมาจากอุเอ่ออุดรนะครับแล้วที่ถามความรู้สึกเพิ่นเป็นจั่งใดครับพี่มาพ้อ
ครับ เครื่องดีครับผม
<laughs> รถเป็นจั่งใดแหน่ครับ
<chuckles> ครับ รถโอเค เช็กให้ดีมากเลยครับผม
การบริการบริการเป็นได
<laughs> แล้วเคยติดตามผมในทางยูทูบนะครับเนาะแล้วมาพ้อตัวจริงเป็นจั่งใดแหน่ครับ
ครับผม ครับ ก็โอเคครับผม <laughs> ก็เหมือนกับในตัวจริงอยู่ยูทูบครับ
ครับ ก็ให้คำปรึกษาลูกค้านะครับ อันใดที่ เอ่อ ให้คำปรึกษาได้ก็ลองโทรมาสอบถามเบิ่งนะครับ ผู้ใดนะครับสนใจหรืออยากได้รถนะครับ ก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทาง YouTube นะครับ เจมส์เกินร้อยนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์ให้นำก็ดีนะครับ แล้วก็ถ้าบ่พอใจก็ไปติดตามทางยู เอ่อ Facebook ผมก็ได้นะครับ อีกรอบหนึ่ง Facebook อวตารน้อยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วมื้อนี้นะครับ ผมกับพ่อนะครับ ที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผม สนใจจั่งใดก็ฝากติดติดตามทางผลงานนะครับ ขอบคุณมากครับพ่อครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ